และเสริมด้วยโซเชียลมีเดีย ปรากฏการณ์โซเชียลทีวีแห่งแรกของประเทศไทย
ขึ้นของดิจิทัลทีวีจะเป็นประโยชน์กับประชาชน กับผู้บริโภค กับเอเจนซี่โฆษณานะครับ ผู้ที่อาจจะไม่ได้ประโยชน์ก็คือผู้เล่นรายเก่า ช่องสาม ช่องเจ็ด ช่องเก้า เท่านั้นเอง ส่วนผู้เล่นรายใหม่ ก็จะมีพื้นที่ในการนำเสนอ ซึ่งจะเห็นว่าในช่วงช่วงนี้ช่วงการประมูลผ่านมาไม่ถึงเดือนเนี่ย บรรดา content provider ที่ไม่ได้ประมูล เช่น เจ เอส แอล กันดนา ต่างได้รับการติดต่อให้ไปผลิตรายการให้นะครับ ก็ทางแก๊งการ์ตูนนะครับ แล้วก็สยามสปอร์ต แล้วก็อินทัชกับโพสซึ่งเข้าใจว่าทั้งสี่หรือห้าเจ้าทั้งกลุ่ม ที เอ็ม
ต้นทุนค่อนข้างสูง มีคิดได้
ก็ต้นทุนมันก็สูงอ่ะ นะแต่เรามีฐานของคนดูฐานของราคาขายโฆษณาเราอยู่แล้ว เราเชื่อว่าเราเราเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบแล้วก็ ด้วยความเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วบนแพลตฟอร์มแผนตามแผนของกสทช.แต่โดยความเป็นจริงแล้วผู้ผู้ประกอบการโครงข่ายทั้งสี่เจ้าได้บอกว่า จะ ขยายโครงข่ายเสร็จภายในสองปีถึงสองปีครึ่ง แต่ว่าการ ที่ผู้บริโภคจะ เอากล่องสัญญาณไปเปลี่ยนเอาโทรทัศน์ไปเปลี่ยนเนี่ยคงต้องใช้เวลาพอสมควร
ตั้งนานแล้ว เห็นยัง เห็นยัง